สวัสดีค่ะ กำลังใจในพลังใจใน1นาทีนะคะ ให้เรานับนะคะทุกความสำเร็จนะคะ นับความสำเร็จทีละเล็กทีละน้อยนะคะ ของเราโดยที่เราไม่ต้องไปมองความสำเร็จของคนอื่นนะคะ ให้เรามองที่ตัวเรานะคะ แล้วเรานับทุกวันทุกวันเติมข้างในให้เต็มทุกวันนะคะ แล้วข้างสิ่งดีๆนะคะ ก็จะมาหาเรานะคะ เป็นพลังใจให้เพื่อนนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอให้ทุกคนนะคะ มองแค่ความสำเร็จของเรานะคะ นับความสำเร็จทีละหนึ่งก้าววันละนิดให้เราบันทึกไว้นะคะ เพื่อนๆ บันทึกความสำเร็จนะคะ ทุกวันทุกวันนะคะ ว่าวันนี้ในหนึ่งวันนะคะ เราอะทำอะไรไปสำเร็จลุล่วงไปแล้วบ้างดิฉันนะคะ ก็ทำนะคะ ทุกวันเนี่ยจะบันทึกงานประจำทุกวันเลยว่าตั้งแต่เช้ามาเราทำอะไรสำเร็จทำอะไรไปบ้างนะคะ ให้เราบันทึกไว้เก็บข้อมูลไว้นะคะ แล้วเราเอามาเปิดดูนะคะ แล้วเราก็จะรู้สึกดีขึ้นทุกวันทุกวันนะคะ ขอบคุณนะคะ